เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 2 ธันวาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ 3 แข้งเทพยุโรปโผล่เซอร์ไพรส์กับทางทัพช้างศึกที่สิงคโปร์ โดยงานนี้มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยนำทัพช้างศึกไปลัดฟ้าถึงประเทศสิงคโปร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยทีมชาติไทยเนี่ยเดินทางไปถึงสิงคโปร์ได้ไม่นานนะฮะ3แข้งเทพจากยุโรปก็เดินทางสมทบทีมทันทีซึ่งอันนี้ประกอบไปด้วยกวินธรรมชนันท์นายด่านจากทาง OH รวนทีมในศึกจูเบแลโปลีกเบลเยียมโจทางเข็มดีประกันหลังลูกครึ่งไทยเดนมาร์กจากทางโอเดนเซบีเค ทีมดังในศึกลีกสุดของทางเดนมาร์กและก็รายที่3ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรกองกลางเชิงรุกจากทางทีมฟุตบอลภารกิจกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ในครั้งนี้ ทางนี้ยังเหลืออีก2นักเตะจากทางลีกนอกอย่างทางชนาธิปสงกสินแข้งจอมทัพทีมดังจากทางลีกญี่ปุ่นของทางคอนเซเลสโปรและก็ทางธีรทรบุญมาทันแบ็กซ้ายรองแชมป์ญี่ปุ่นจากทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสซึ่งทั้งสองคนจะเดินทางเข้าสมทบช้างศึกในวันที่5ธันวาคมที่จะถึงนี้ นะผมเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะก็มาแบบเซอร์ไพรส์เลย3คนนี้ไม่ได้มาจะมาถึงพันพร้อมกันพอดิบพอดีเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า ซูซูกิคัพร้อนระอุแข่งเล่นยุโรปมากันเพียบไทยมีถึง3คนเลยนะ โดยศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รายการ AFF Championship 2020 ที่สิงคโปร์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 5 ธันวาคม ถึงวันที่ 1 มกราคม ปี 65 มีทั้งหมด 10 ทีมลงทำการแข่งขันโดยกลุ่ม A นั้นก็จะมีสิงคโปร์เจ้าภาพนะฮะไทยเมียนมาฟิลิปปินส์ติมอร์เลสเตส่วนกลุ่ม B ก็จะเป็นเวียดนาม มาเลเซีย อินโดนีเซีย กัมพูชา ลาว ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้มีหลายชาติที่ตกรอบในรอบฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบ 40 ทีม ห่างหายจากเกมการแข่งขันระดับนานาชาติไปนานถึง 7 เดือน จึงพยายามจะหาวิธีในการจัดการให้ทีมนั้นกลับมาสู่ความพร้อมที่เป็นรูปธรรมกันอีกครั้ง โดยการลงเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้จะเป็นการเตรียมทีมที่ดีสำหรับศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 3 ในช่วงเดือนมิถุนายนปี 65 ที่น่าสนใจนอกเหนือจากการเรียกผู้เล่นชั้นนำมาทำการแข่งขันในระหว่างช่วงส่งท้ายปีแบบนี้แล้ว เรื่องของผู้เล่นที่แต่ละทีมจะนำเข้ามาจากทวีปยุโรปเพื่อมาร่วมฟาดแข่งกันรายการนี้ก็น่าสนใจไม่ใช่น้อย และนี่ก็คือนักเตะของแต่ละชาติที่ดึงตัวกลับมาจากการค้าแข้งในลีกยุโรปเพื่อรับใช้ทีมชาติในศึกชิงเจ้าอาเซียนในครั้งนี้ โดยกันนี้เริ่มจากนะครับผมหนึ่งกันก่อนก็แล้วกันกวินธรรมนันท์ อายุ 31 ปีตำแหน่งผู้รักษาประตูสโมสร OH เลเวนของเบลเยียมทีมชาติไทย ต่อมาคนที่ 2 ก็จะเป็นโจทันเข็มดีอายุ 19 ปีตำแหน่งกองหลังสโมสรโอเดนเซ่ BK จากเดนมาร์กทีมชาติไทย ต่อมาคนที่ 3 ก็จะเป็นธนวัฒน์สุจิตถาวรอายุ 21 ปีตำแหน่งกองกลางจากสโมสรเลสตี้ทีมชาติไทย ต่อมาแจสเปอร์ในโฮมอายุ 28 ปีตำแหน่งกองหลังสโมสรยอร์กการ์เด้นสวีเดนทีมชาติฟิลิปปินส์ ต่อมาก็จะเป็นแฮร์รี่ฟอลอายุ 23 ปีตำแหน่งกองกลางสโมสรเวเรนเกนจากเยอรมันทีมชาติฟิลิปปินส์ ต่อมาก็จะเป็นอังเคล กีราโดอายุ 36 ปีตำแหน่งกองหน้าสโมสรทาเร่จากสเปนทีมชาติฟิลิปปินส์ ต่อมาก็จะเป็นแอลแกนแบ็กกอตอายุ 19 ปีตำแหน่งกองหลังสโมสรU23 ปีอิปสวิชทาวน์ทีมชาติอินโดนีเซีย ต่อมาวิตันซูเลมานอายุ 20 ปีตำแหน่งกองกลางสโมสรเลเซียกราเดนโปแลนด์ทีมชาติอินโดนีเซีย เอกี้บูรณาอายุ 20 ปีตำแหน่งกองกลางสโมสรเซนิกาสโลวาเกียทีมชาติอินโดนีเซีย ดิออนคูอายุ 25 ปีตำแหน่งกองหลังสโมสรบิทเทนแลนด์เดนมาร์กทีมชาติมาเลเซีย ต่อมาก็จะเป็นลุกมานฮาคิมอายุ 19 ปีตำแหน่งกองหน้าสโมสรเควีเคอร์ชัยเบลเยียมทีมชาติมาเลเซีย ต่อมาอิฟานฟันดี้อายุ 22 ปีตำแหน่งกองหน้าสโมสร FK เจิฟนอร์เวย์ทีมชาติสิงคโปร์ และสุดท้ายนะผม บิลลี่เกตแก้วพรหมพรอายุ 31 ปีตำแหน่งกองหน้าสโมสรดันเคิร์ตฝรั่งเศสทีมชาติลาวในครั้งนี้ นี่นะผมเขาเรียกว่าศึกนะฮะ ลูกครึ่งก็เป็นได้นะผมไม่ใช่ศึก AFF ครับแล้วเพราะว่าทีมงานนี้มีแต่ลูกครึ่งตั้งหลายคนกันเลยทีเดียวก็รอลุ้นกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรฝากไปให้กำลังใจทีมชาติไทยของเรากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า งานเข้าฉลามชลทีมยักษ์ใหญ่ทีหนึ่งคว้าตัวกฤษดากาแมน โดยฉลามชลชลบุรี FC กำลังจะต้องจำใจปล่อยตัวแข้งคนสำคัญออกจากทีมเพื่อที่เพิ่มอีกหนึ่งคนในช่วงเดือนที่ 2 นี้ซึ่งล่าสุดกระแสมาแรงเป็นอย่างมากเลยนะเมื่อทางสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกที่มีมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเป็นผู้จัดการทีมชาติไทย และก็เป็นเฮดโค้ชหัวเรือใหญ่ในครั้งนี้ ซึ่งกำลังจะคว้าตัวกฤษดากาแมนกองกลางเชิงรับจากทางชลบุรี FC เสริมแกร่งทีมในช่วงเดือนที่ 2 นี้ก็เป็นได้ สำหรับทางกฤษดากาแมนดารับดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่วัย2ปีเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังอาชีพครั้งแรกเมื่อปี 2010 ซึ่งทางกฤษดากาแมนคนนี้เป็นเด็กสร้างจากทางอะคาเดมี่ของชลบุรี FC แต่ติดทีมชาติไทยชุด U16 ปี U19 ปี U21 ปี U23 ปีและเขาก็มีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกชุดล่าแชมป์ AFF คัพ 2020 ในครั้งนี้ นั้นผมเป็นว่างานนี้มาดามแป้งเตรียมจะช็อปอีกครั้งในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ของศึกไทยลีก เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ยังเป็นทางการบุรีรัมย์เซอร์ไพรส์เปิดตัวกุนซือหน้าใหม่อย่างเป็นทางการแล้ว โดยงานที่ผมเมื่อทาง Official มาสดาอิชิอินะฮะประชุมร่วมกับทางประธานสโมสรบุรีรัมย์เพื่อเตรียมจะลุยทีมในเลกที่ 2 นี้ โดยงานนี้เมื่อวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมามาซาดะอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นเข้าประชุมกับทางนายเนวินชิดชอบประธานบริหารบุรีรัมย์เพื่อเตรียมการวางแผนในการทำทีมลุยศึกฟุตบอลในเลกที่ 2 นี้ซึ่งก็มีโปรแกรมการแข่งขันทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศโดยมีบอร์ดบริหารและก็ทีมงานสตาฟโค้ชเข้ามาร่วมการประชุมในครั้งนี้ สำหรับทางกุนซือมาซะเนี่ยวัย 54 ปีชาวญี่ปุ่นดีกรีโค้ชรองแชมป์สโมสรโลกเกิดเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ปี 1967 ที่เมืองอิจิฮาระจังหวัดคิบะในอดีตนั้นเคยค้าแข่งกับสโมสรคาชิมะแอตเลอร์อิปสวิชทาวน์ฟุกุโอกะและก็ NTT คันโตะซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นโอมิยะอาจาส่วนเส้นทางลูกหนังของทางผู้ฝึกสอนมาซาคนนี้เริ่มต้นเส้นทางด้วยการเป็นโค้ชฟิตเนสให้กับทางคาชิมะแอตเลอร์ในปี 2002 ก่อนที่จะขยับขึ้นมาเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนในปี 2012 และหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ได้ก้าวขึ้นมาคุมทีมชุดใหญ่ในปี 2015 ในครั้งนี้นั่นเองครับ โดยผลงานของทางมาซาเนี่ยถือว่าเป็นกุนซือที่มีฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาเพราะมีดีกรีที่เคยพาคาชิมะแอตเลอร์นั้นประกาศคว้าแชมป์เจลีกและก็ทำผลงานได้โดดเด่นในสโมสรฟุตบอลโลกที่ต่อกรกับทางเรอัลมาดริดได้อย่างสมศักดิ์ศรีโดยผลงานในการคุมทีมคาชิมะแอตเลอร์นั้นสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม พากวางเขาเหล็กคว้าแชมป์เจลีกคัพในปี 2015 นอกจากนี้ปี 2016 ยังพาทีมคว้าแชมป์เจลีกรวมทั้งเอ็มเพอเรอร์คัพและคว้าตำแหน่งผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมแห่งปี 2016 มาครองแถมเจ้าตัวนั้นยังเป็นกุนซือที่พาทีมจากทวีปเอเชียทีมแรกคว้าตำแหน่งรองแชมป์ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกได้สำเร็จในการเจอกับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดยอดทีมจากแดนยุโรปในครั้งนี้ จากนั้นปี 2019 กุนซือมากประสบการณ์นั้นตัดสินใจย้ายมาทำงานที่ประเทศไทยกับทางสมุทรปราการซิตี้คุมทีมไปทั้งหมดสิ้นนะฮะ 45 เกมซึ่งนับตั้งแต่เข้ามากุมเฉียในถิ่นเขี้ยวสมุทรเก็บชัยไปทั้งสิ้น 17 นัดเสมอไป 10 นัดแล้วก็แพ้ไป 18 นัดเก็บไปทั้งหมด 61 แต้มก่อนที่ทางปราสาทสายฟ้า จะตกลงสัญญาคว้าตัวกุนซือจากแดนอาทิตย์อุทัยรายนี้เข้ามาคุมทัพเพื่อจะสู้ศึกในเลกที่ 2 นี้ในฤดูกาล 2021 นั่นเองครับ เป็นแต่ว่างานนี้ที่ผมดีลของทางอิชิอินั้นก็เป็นไปตามที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้จริงๆด้วยนะฮะว่าเขาจะไปกุมบังเฉียนของทางทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเองครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 2 ธันวาคม 2564 โดยใช้ว่าครั่งฟุตบอลไทยครับ